ให้ไม่นะเออเวอร์ free spin ซ้อนกันไม่ไหว เออเจ็ดพัน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับเจเจคนสวยคนเด่นคนดังคนเดิมอีกแล้วกับช่องฉุยฉายสายปั่นว้าว Oh my god Oh my goodness คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เจเจขอพาไปเล่นกับ Phoenix List อีกเหมือนเดิมไปล่าไข่แดงอีก ห้า ใบเพื่อเข้า free spin กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะมาเลย มาเลยคุณผู้ชมค่ะวันนี้ทุน ห้าพัน บาท วันนี้ทุน ห้าพัน บาทแบบเวอร์แบบเวอร์แบบสับนะคะคุณผู้ชมค่ะมาเลย แปดสิบ auto ยาวๆกับ bet ละ สี่สิบ นะคะคุณผู้ชมค่ะเออมาเลยค่ะ ยังไงยังไง ไข่ห้าใบค่ะคุณผู้ชมค่ะไข่ห้าใบไม่ครบคู่นะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายต้องหกใบเท่านั้นค่ะ Oh my god เวอร์นะสองร้อยเจ็ดสิบเป็นละสี่สิบบาทอันนี้เวอร์เกินไปนะคะคุณผู้ชม เออยังไง เมื่อไหร่ไข่จะมา อยากกินไข่มากช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะเออ ยังไง เดี๋ยวนะไข่มันจะไม่มาเลยหรอ แต่ถ้า bet ละสี่สิบได้แบบว่าทีสองร้อยก็ถือว่าคุ้มนะคุณผู้ชมค่ะว่าไป เพลงสนุกมากต้อนรับปีใหม่กับช่วงเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเช่นนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ อ่า เดี๋ยวนะพี่สาวไข่ไม่มาเลยแปดสิบทีหมดไปแล้วแต่ไข่ยังไม่มาสักรอบโอ้ my god ขอไปต่ออีกแปดสิบครั้งถ้ามันเป็นของเรามันจะต้องเป็นของเราแน่นอนอย่างวันนี้คุณผู้ชมค่ะ เอออันนี้เวอร์ big win ไปเลย bet ละสี่สิบแต่ได้มา เวอร์ไม่หยุดนะ สองพันสี่ร้อย บาท เออ สองพันสี่ร้อย บาทนะอันนี้แอบงง มาแต่สี่ใบเดี๋ยวได้ห้าใบคุณผู้ชมค่ะงง ยังไงอ่ะโอ้ยเพลงสนุกมากอีดอก มาละ เพลงมาละและก็ไข่แดงมาแล้วหรือว่าเป็นไข่เยี่ยวม้า งงไม่มีเลยค่ะมาแล้ว อะไรวะ เอ้ยทำไมได้แค่นี้เองไม่ไม่นะเออเวอร์ free spin ซ้อนกันไม่ไหว คุณพระคุณเจ้า แต่ไม่แจกเลยไม่ไม่จ่ายตังค์เลยเวอร์นะอันนี้เวอร์นะ สองร้อยคูณเก้าพันแปดไปเลยยั่วมากไปต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ก็ไม่ให้นะอันนี้ก็งง เฮ้ย เป็นบ้าหรอ free spin อีกแล้วเป็นบ้าหรอ สองพันแปด ทำมาละต่อเลยอีกยี่สิบสอง free spin งงมากงงมากจริงๆ เราจะสามารถ free spin ซ้อนกันได้สามครั้งภายในหนึ่งในภายในแบบว่าเกมเดียวจริงๆหรอ เออ ลุ้นมากมันคูณยี่สิบสี่ไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้มันคูณยี่สิบสี่ไปแล้วตอนนี้ ฉันงงมากจริงๆ แต่ให้ที่สิบบาทไม่เอาปะ เอออีดอก ไม่จ่ายเงินเลยทำไมเอ่ย อะไรอ่ะ งงพอสองงง เออเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่บาทสำหรับงวดนี้ขอไปต่อเลย อืมได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะฮัลโหล ฮัลโหลอีดอก ไม่จ่ายเงินกูเลยสักบาทงงมากคือได้น้อยไปไหม หรือว่า free spin จะมาอีกหนึ่งรอบคุณผู้ชมขา ยังไง มีแววอยู่นะมีแววอยู่นะเอาดีๆ เออ ขออีกห้าสิบครั้งสุดท้ายแบบหวานๆ เอาตรงใช่ไหมว่าเกมเนี้ยไม่เคยรู้ว่าคิดเงินยังไง คือมันอยากจะมีอยากจะให้ก็คือให้ไม่ให้คือไม่ให้อีดอกงง อ่าได้แล้วมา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 แล้ว มาแล้วค่อยๆมาแล้วเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะคะ ค่อยๆได้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมค่ะ มาอีกห้าสิบครั้งหวานๆเท่านั้น ไข่ห้าใบขอไข่ห้าใบเป็นรอบสุดท้ายให้เหอะ ให้ได้ไหมล่ะ พี่สาว ว้าว ยังอ่ะ วิ ปังมาก เลิศนะคะตอนนี้ของเราเปลี่ยนเบ็ดไปแล้วเบ็ดละแปดสิบอีกสามสิบทีสุดท้ายเพื่อความปังคุณผู้ชมค่ะมาเลย ว้ายทรงง่วงเล่นแบบนี้ให้แบบนี้ก็คือง่วงนะคะ เออ <coughs> หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทมาละมาต่ออีกได้ไหม ไม่หนุกเลยอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทคุณผู้ชมค่ะโอ้โห ทุน ห้าพัน วันนี้นะคะได้มาเกือบ ห้าพัน ได้อีกเกือบเท่าหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ pg Slot Wallet pg Slot แตกง่ายง่ายคุณผู้ชมค่ะพาไปเล่นกันเถอะไปเล่นกันได้แล้วลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมเลยที่เจ๊เจ๊เคยฝากไว้โอ้ my god ไปเล่นกันได้แล้วค่ะเหล่ากระเทยหัวโปกทั้งหลาย สวัสดีลาไปก่อนนะคะบาย